อ๋อเก็บ
น้องไลมอน
FC ก็เยอะ
นี่นะครับเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อน
So the rule is that the elephant has to pick up every item and hand it in to the caretaker. The elephant cannot eat the items, so they have to give all items to the caretaker.
พร้อมแล้ว ไป เอาชื่นใจ ชื่นใจว่ายังไงตอนนี้ไทยๆไปแล้ว ชิ้นแรกครับชิ้นที่สองครับอ้อยครับผ่านไดมอน ไดมอนไปยังไงตอนนี้ชื่นใจกับน้องราชันยังอยู่ที่เดิม ตอนนี้ไทยๆนะครับกับไลมอน ไลมอนนะครับอยู่อัฒจันทร์ทางด้านทิศตะวันตกนะครับทิศตะวันออกนะครับไทยๆครับเป็นกล้วยสุดท้าย กล้วย แล้วก็ สุดท้ายก็เป็น ธงครับโอ้ยเอาช้าๆบางครั้งบางทีก็อาจจะได้พลาเล่มงามนะครับ ขอให้หมดทุกชิ้นนะครับเดี๋ยวจะให้ผู้ตัดสินนะครับเช็คอุปกรณ์นะครับว่าครบหรือเปล่าโอ้ยตะกร้าวิ่งหนี ตะกร้าไม่ยอมนะครับน้องชื่นใจเชียร์น้องชื่นใจครับได้ไหม ไปแล้วเอาแต่ละชิ้นต้องได้นะครับอ้อยได้แล้วอ้อย อ้อยผ่าน ลืมอ้อย ลืมอ้อยอ้อยด้วย เอาแก้วน้ำแก้วน้ำขวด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 น้ำว่าไงครับขวดน้ำก็ไม่เอา เอาว่าไงครับชื่นใจ ชื่นใจ ชื่นใจเจ้าของช่วยด้วย เอานะครับต่อไปกล้วยกล้วยก็ไม่เอาอีกแล้วจะไปอย่างเดียวเลย โอ้ บุญนะครับหมายแรกกับน้องกะละมังยังสูสีนะครับถุงเงินครับจะรับได้ไหมนะครับกำแพงครับโอ้โหทีมเอครับทีมเอได้แล้วครับตอนนี้ครับเอาบ้านอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมาที่ก่อนอย่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เอาส่งมาส่งมาไม่ให้ครับเอาไปตะตูนแล้วครับตอนนี้ราชตาถึงแล้วเอาราชตาถึงแล้วนะครับ พลายสมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์ได้แล้วไปเลยครับสมบูรณ์ควานก็สมบูรณ์ช้างก็สมบูรณ์ สมบูรณ์จริงๆเพชรพันล้านแสนคำไปแล้วเอาเร็ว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 แสนคำ แสนคำแสนคำรางวัลที่หนึ่ง5,000 บาทร้อยอยู่ในรอบเฮ้ เพชรพันล้านโอ้ย โอ้ยตุ๊กตาตอมแต้มจริงๆนะครับโดยเฉพาะ พลายสมบูรณ์สมบูรณ์ทั้งควานสมบูรณ์ทั้งช้างจริงๆนะครับปรบมือให้กับนักกีฬา